นี่นะครับมาวัดดูระยะการยิงไกลของเขาดูการตีน้ำของเขา ตีลักษณะแบบนี้นะครับ นี่น้ำก็ออกเป็นลำ ปั๊บปั๊บปั๊บแบบนี้นะครับเปียกชุ่มนูนะครับไม่ได้ตัด วิดีโอแต่อย่างใดนะครับ โอ้โห นี่นะครับมาดูความระยะยิงไกลกันนะครับว่าจะได้ไกลประมาณกี่เมตรดูน้ำเปียกแบบชุ่มน้ำชุ่มฉ่ำเลยนะครับเหมือนฝนตกจริงๆนะครับแฉะเลยนะครับ อิตาลีเรายิงแค่ ประมาณ2 นาทีนะครับ เปียกแฉะๆเลยนะครับนี่น้ำโชกเลยท่านใดสนใจหัวสปริงเกอร์อิตาลีก็สามารถติดต่อไปทางเพจไลน์เฟซบุ๊ก นี่นะครับดู โอเคนะครับนี่นะครับเปียก เม็ดฝนยิงได้ไกลสุดอยู่นี่นะครับ